Hello, care worker. Where you been today? You want to come in? You want to come in? Where you going? Where you going, ลูก Hello จ๊ะเอ๋อาคนช่วยของมามี เห็นไหมล่ะลูก มันมืดนะเนี่ย เอามันออกไม่ได้ อันนี้มันแข็งลูกหนู มันออกไม่ได้ หนูต้อง นี่นี่อันไหน อันไหนที่หนูออกมาได้ แบม อันไหนหนูออกมาได้ มันไปไหนเอา ดึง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 แดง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 หีแดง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 ตาละแดงตาละแดง จะเอ It's my lovely girl แดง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 มานี่มา
I, I, I don't think you should doing this.
ทางนี้ทางนี้
I think you should just let her eat.
นี่ทีนี้ อันนี้หนูเปิดไม่ได้มันแข็งลูกหนูต้องมาเปิดอันที่พลาสติกเนี่ย หนูต้องไปเปิดพลาสติก แบม เอาเปิดให้แม่ดูสิ เอาเปิด อะไรอยู่ข้างใน และนางก็จาก ไป
Why, why don't you just let,
กินอยู่ตรงนี้แหละ
let just let her eat the nuts? Don't play with her.
นางก็ไปกินข้างนอก สวย หางนางสวยสวยป่ะเนี่ย อร่อยไหมลูก มันอันใหญ่เลยแบมแบม แบมแบมหันหน้ามาให้แม่ดูหน่อย มาหันตูดให้กันดูได้ยังไง แบม หันหน้ามาให้แม่ดูหน่อย เห็นไหม อายเหรอแบมแบมอายเหรอ น้องอายเหรอลูก หืม ท่านผู้ชมก็อยากเห็นแบมแบมไงลูก หืม ทำไมวันนี้หนูมาสายจังเลยลูก เป็นอะไรสองสามวันนี้หนูมาสายสายหืม เอาอีกไหม